ตื่นเช้ามา ชมน้ำค้างที่เกาะอยู่บนเด็กๆกันนะฮะ นี่เป็นต้น กำยานนะฮะบอสโซเลีย ลูกผสมบอสโซเลียไดโอสโคไลดิส ผสมลูกลูกผสมซาครานะครับ ตั้งแถวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นต้นเมทัลด่าง เมทัลด่างก็สวยมากตอนเช้า กินน้ำค้างกัน น้ำค้างเยอะมาก ช่วงนี้มีปัญหาเรื่อง เรื่องรานะครับเรื่องเชื้อราในหน้าฝนแล้วก็ ทำให้ต้นมิ้น หลายๆต้นก็มีปัญหา นะครับตัวนี้เป็น เป็น Commiphora myrrh อีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วก็ มีต้นเดียวนะครับตัวนี้คือ Commiphora guidoti คือเป็น เป็นมดยอบเป็น myrrh ที่มี ตำนานใช้ใช้มานานมากคือ เรียกอีกชื่อหนึ่งในภาษา ภาษาอียิปต์ภาษาอาหรับแล้วก็เป็นชื่อในวงการน้ำหอมก็คือ อ่าอโปเนกอโปโปเนกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะก็เนี่ยครับเกยโดติมีมีต้นเดียว ตัวนี้เป็น อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอีซิซ่า แน่ใจจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดู อ๋อตัวนี้ไม่ใช่อินซิซ่านะครับเป็นคอนฟูซ่าซ่าเหมือนกันนักเลงพอสมควร ใบตอนรับน้ำฝนก็จะ สวยใบจะออกสีฟ้าตอน ถ้าเรามองไปดีๆมันก็จะเป็นสีฟ้านะครับอันนี้คือความสวยของของต้นมดยอบนะครับ ลุงตั้งเรียงแถวไว้ตรงนี้เพราะว่า อ่าไล่แต่ละสายพันธุ์นะครับตัวนู้นเป็นอีลองกาต้านะต้นใหญ่นะอีลองกาต้าใบยาว แต่ว่าโคลนตัวนี้จะเป็นโคลนใบเขียว ตัวนี้เป็นลูกผสมเพราะว่า กว่าจะฟื้นได้ก็ฟื้นยากพอสมควรนะครับใบสวย นะครับตัวนี้เป็นเอสเพนิโฟเลีย ผสมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มาเด่นบูราธาบูราธานี่จะออกใบเหลืองนะครับ ก็ข้างในก็จะมีลูกผสมมีเอสเพนิโฟเลีย ฝั่งข้างในจะเป็นเอสเพนิโฟเลียตัวนี้เป็น อย่างที่เห็นก็คือเยอะเยอะมากแล้วก็มาดูกันมาชมกัน นะครับตัวนี้เป็นไบเซียล่าเม็กซิกาน่า ตัวสุดท้ายที่มีชื่อแบบ เป็นต้นเดียว มีชนิดเดียวตัวนี้ก็จะเป็น โกจิเบอรี่ก็ผสมผสมกันไป ลักษณะของอ่า